บทที่หกสิบเก้า นี่ค่าก๋วยเตี๋ยว จะทุกรายแรกของช่วงบ่ายเป็นสตรีสาวสวย ซึ่งมาด้วยกันสามคน คนมีท่าทางเป็นผู้นำรายงานว่า พวกหนูมาจากวิทยาลัยครูค่ะ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นั่น หล่อนออกชื่อวิทยาลัยครูแห่งหนึ่ง อ๋อเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง มองหน้าหล่อนทีละคนแล้วถาม ชื่ออะไรกันบ้างล่ะ อาจารย์อะไรจ๊ะ หนูชื่อยุพาพร คนซ้ายมือชื่ออาจารย์กุณที ส่วนอาจารย์คนขวามือชื่ออาจารย์กวิสยา คนนี้เพิ่งบรรจุค่ะ คนเป็นผู้นำพูดเสียงดังฟังชัด แล้วรู้จักวัดนี้ได้ยังไง ทำไมถึงมาถูกล่ะ คุณแม่หนูเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อค่ะ เคยมาเข้ากรรมฐานหลายครั้ง คุณแม่เป็นคนบอกทางให้ค่ะ ลูกสาวของลูกศิษย์ท่านพระครูตอบ อ๋อ อย่างนั้นหรอกหรือ คุณแม่ชื่ออะไรล่ะจ๊ะ ชื่อสะอาดค่ะ หลวงพ่อจำได้หรือเปล่าคะ คุณแม่หนูสวยผิวขาว ไม่ดำอย่างหนูหรอกค่ะ คนชื่อกวิสยาพูดเสียงแจ๋วแจ๋ว และทำไมอาจารย์ถึงไม่ขาวเหมือนคุณแม่ล่ะ หรือว่าคุณพ่อผิวคล้ำ ท่านเลี่ยงมาใช้คำว่าคล้ำแทนดำ คุณพ่อก็ขาวค่ะ พี่น้องสามคนก็ผิวขาวหมด มีหนูดำอยู่คนเดียว เพราะตอนหนูอยู่ในท้องคุณแม่ คุณพ่อไปติเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ชื่อนายละ ติเขาได้ทุกวันว่า ตาคนเนี้ย ยิ้มเห็นแต่ฟัน พอหนูออกมาก็เลยดำเหมือนตะละค่ะ คุณแม่โกรธคุณพ่อมากเลย ทำไมคุณพ่อว่าคนอื่น แล้วกรรมต้องมาตกอยู่กับลูกด้วยล่ะคะ หล่อนถาม เขาเรียกว่ากรรมจัดสรร คนโบราณเขาถึงได้สอนเอาไว้ว่า เวลาท้องอย่าเที่ยวไปติใคร เหมือนคนที่อาตมารู้จัก แกไปติลูกของเพื่อนบ้านว่าปากแหว่ง พอแกคลอดลูกออกมาโอ้โห ปากแหว่งเหมือนลูกของเพื่อนบ้านเปียบเลย ถ้าอย่างนั้นเวลากำลังท้องต้องชมว่าสวยใช่ไหมคะ อาจารย์สาววัยยี่สิบเอ็ดบวกสองเรียนถาม ก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ใช่หลับหูหลับตาชมนะ เดี๋ยวไปเห็นคนปากแหว่งตาเล แล้วก็ไปชมว่าสวย ลูกออกมาก็เลยสวยอย่างนั้นบ้าง คำพูดของท่านเรียกเสียงหัวเราะจากคนทั้งกุฏิ อ้าว นี่พูดจริงๆนะ อย่าทำเป็นหัวเราะ จริงค่ะหลวงพ่อ หนูก็เคยเห็นมาแล้ว ที่หน้าวิทยาลัยของหนู มีสามีภรรยาคู่หนึ่งมีอาชีพขายถ่าน ตัวดำทั้งคู่ แต่ลูกสาวแกสวยมาก ผิวขาวยังกับหยวก คนเขาสงสัยก็พากันไปถามแก แกก็เล่าให้ฟังว่า ตอนแกตั้งท้อง แกเอารูปนางงามมาติดไว้ที่ข้างฝา แล้วก็ดูทุกวันวันละสี่เวลา หลังอาหารแล้วก็ก่อนนอน พอลูกแกออกมาก็เลยหน้าตาเหมือนนางงามในรูป เมื่องานฤดูหนาวที่ผ่านมา เขาก็มีการประกวดนางงามประจำจังหวัด ลูกสาวแกได้ที่หนึ่งค่ะ อาจารย์กุณทีเป็นคนเล่า ท่านเจ้าของกุฏิสรุปให้ญาติโยมฟังว่า ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลวไหลไร้สาระนะ ญาติโยมโปรดจำไว้ กายกรรมวจีกรรม มโนกรรมนั้นน่ะมีผลมาก มีวิบาก กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ของมันตลอดเวลา เพียงแต่ว่ามันจะปรากฏให้เห็นเร็วหรือช้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครกลัวทุกข์ก็จงทำจงพูดจงคิดแต่ในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เอาละ และอาจารย์ทั้งสามมีอะไรที่จะให้อาตมาช่วยหรือเปล่า ท่านเปิดโอกาสให้สตรีทั้งสาม อาจารย์กวิสยาเขามีปัญหาค่ะหลวงพ่อ อาจารย์ยุพาพรช่วยเกริ่นให้ ว่าไปเลยจ้ะ อาจารย์ว่าไปเลย ท่านเจ้าของกุฏิกล่าวอนุญาต ให้พี่กุณทีเล่าดีกว่าค่ะ เพราะเขาเป็นคนทำให้ปัญหาเกิดขึ้น คนมีปัญหาเกี่ยงเพื่อน ไม่ต้องเกี่ยงกัน เอาละ อาตมาจะเป็นคนตัดสินให้เอง ในฐานะที่อาจารย์ยุพาไม่ใช่คู่กรณี อาจารย์ลองเล่าไปตามความเป็นจริงก็แล้วกัน เมื่อท่านพูดมาอย่างนี้ อาจารย์สาวจึงจำต้องเล่า เรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะหลวงพ่อ อาจารย์กวิสยาเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับหนู เพราะยังไม่ได้บ้าน บ้านพักอาจารย์มีจำกัดค่ะ คนที่บรรจุใหม่จะต้องรอ หากมีการโยกย้าย หรือว่ามีการแต่งงานระหว่างอาจารย์ด้วยกัน คู่แต่งงานก็ต้องย้ายมาอยู่บ้านหลังเดียวกัน ก็จะมีบ้านว่างหนึ่งหลัง ทางวิทยาลัยก็จัดการว่าใครจะได้บ้านก่อนใคร ระหว่างที่รอบ้าน หนูก็ชวนเข้ามาอยู่ด้วย ก็อยู่กันสบายๆไม่มีปัญหาอะไร มาเมื่อสองวันก่อน อาจารย์กวิสยาเขาอยากจะกินมะม่วงน้ำปลาหวาน เขาก็โขลกกุ้งแห้งเป็นการใหญ่ แล้วก็จะเป็นเพราะเขาหิวมาก หรือว่าแรงมากก็ไม่ทราบ คุณเธอโขลกเสียครกบ้านหนูแตกเป็นสองกระบิเลยค่ะ หนูก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่ก็ซื้อใหม่ได้ที่ตลาดมีพเลอเกวียน เขาก็บอกจะไปซื้อมาใช้ พอดีอาจารย์กุณทีเขาเห็นเข้าเธอก็ตกใจใหญ่ บอกว่าคนทางบ้านเธอเขาถือกันมากใครตำน้ำพริกจนครกแตก แสดงว่าคนคนนั้นกำลังมีเคราะห์ จะต้องสะเดาะเคราะห์ด้วยการอุ้มครกที่แตกนั้นวิ่งรอบบ้านเจ็ดรอบ อาจารย์สาวพูดเสียงดังฟังชัด อ๋อ ทางบ้านอาจารย์คนเขาถือกันอย่างนี้หรือ ท่านถามอาจารย์กุณที ค่ะ แล้วอาจารย์เชื่อเขาหรือเปล่า ท่านถามคนทำครกแตก เชื่อเหมือนกันค่ะหลวงพ่อ ก็อยากจะสะเดาะเคราะห์อย่างที่เขาว่าแต่หนูไม่กล้าค่ะ ทำไมถึงไม่กล้า อาจารย์ยุพาพรตอบแทนว่า เพราะไม่ได้อุ้มครกวิ่งอย่างเดียวแต่ต้องต้องต้อง ต้องอะไรพูดไปเลยอาตมากำลังฟังอยู่ ต้องเปลือยกายวิ่งด้วยค่ะ คนเล่าเอามือปิดปากหัวเราะคิกคิก คนฟังก็หัวเราะกันคลืน โอ้โห ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ ท่านเจ้าของกุฏิถาม เจ้าของปัญหาจึงว่า นี่แหละค่ะคือปัญหาของหนู หลวงพ่อช่วยหนูด้วยนะคะ คนมีเคราะห์อ้อนวอนท่านพระครูสายหน้าช้าๆแล้วก็วิจารณ์ซึ่งซึ่งหน้า อาตมาฟังแล้วไม่รู้จะร้องเพลงอะไรดี เป็นพระร้องเพลงได้หรือคะ อาจารย์กุณทีถามซื่อๆ คราวนี้ท่านพระครูรู้สึกอยากร้องไห้ นั่งปรับอารมณ์อยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง ท่านเจ้าของกุฏิก็ถามขึ้นว่า อาจารย์สอนวิชาอะไร หนูสอนภาษาอังกฤษค่ะส่วนอาจารย์ยุพาพรกับอาจารย์กุณทีสอนภาษาไทย อาจารย์กวิศยาตอบ แล้วเรียนจบที่ไหน หล่อนบอกชื่อมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แม้ จบจากสถาบันที่มีชื่อเสียงเสียด้วยเสียดายที่อุตส่าห์เป็นถึงบัณฑิต แต่แก้ปัญหาไม่ได้ แค่ครกแตกใบเดียวก็แก้ปัญหาไม่ได้ ต้องวิ่งมาหาพระให้ช่วย สตรีทั้งสามมองตากันปริบๆเมื่อถูกเทศต่อหน้าธารกำนัน แล้วเป็นอาจารย์มาได้ยังไงน่าสงสารคนที่เป็นลูกศิษย์ สตรีผู้หนึ่งวิจารณ์ในใจ อาจารย์เคยเข้าวัดบ้างไหม เคยไปฟังเทศหรือเปล่า ท่านเจ้าของกุฏิถามอาจารย์สาว คนชื่อกุณนาทีตอบว่า ไม่เคยค่ะ นี่เป็นวัดแรกที่หนูเข้ามา แล้วก็คงจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่หนูเข้าวัด ตอบตรงไปตรงมา ทำไมล่ะอาจารย์ วัดนี้ไม่ดียังไง ก็หนูอุตส่าห์พากันมารอคิวตั้งครึ่งวัน เสร็จแล้วยังมาถูกหลวงพ่อว่าซิอีก หลวงพ่อไม่ช่วยและยังซ้ำเติม อาจารย์สาวตัดพ้อ จริงๆด้วย เพื่อนสาวสองคนสนับสนุน อาจารย์อยากให้อาตมาช่วยหรือเปล่าล่ะ ท่านถามอาจารย์กวิสยา อยากค่ะ หลวงพ่อช่วยหนูด้วยเถอะค่ะ ไหนๆหนูก็อุตส่าห์ดั้นด้นมาขอความเมตตา คุณแม่บอกว่าหลวงพ่อเป็นคนใจดีมีเมตตา หลวงพ่อต้องช่วยแน่ๆค่ะ หล่อนอ้างมารดา และทำไมคุณ และทำไมคุณแม่เขาไม่ช่วยล่ะ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ บอกแต่ว่าให้มาหาหลวงพ่อ ท่านเจ้าของกุฏิให้สงสัยนักว่า เหตุใดคุณสะอาดจึงไม่ช่วยแก้ปัญหาให้ลูก ทำไมจะต้องส่งมาหาท่าน ด้วยความอยากรู้จึงใช้เห็นหนอ เข้าตรวจสอบ และก็ได้ทราบว่า เป็นอุบายของผู้ที่เป็นแม่ที่จะชักจูงบุตรสาวให้เข้าวัดนั่นเอง เอาละถ้าอย่างนั้นอาตมาก็จะช่วย อาจารย์สวดมนต์เป็นหรือเปล่า สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และพาหุงมหากาได้ไหม สวดได้สามอย่างแรกค่ะ อย่างหลังสวดไม่ได้ แต่คิดว่าคุณแม่คงสวดได้ค่ะ คำทำวัดเช้า ทำวัดเย็น คุณแม่ก็ท่องได้ค่ะ ท่องได้แล้วก็แปลได้ด้วย น้ำเสียงที่บ่งบอกว่าภาคภูมิใจในมารดายิ่งนัก แต่หนูสวดไม่เป็นสักอย่างเดียวค่ะ อาจารย์กุลณทีว่า ทำไมถึงไม่เป็นล่ะจ๊ะ เพราะไม่เคยสวดค่ะ แล้วหนูก็ไม่เห็นความจำเป็นของการสวดมนต์ด้วย คนเราถ้ามีความสุขแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องเข้าวัด พวกที่เข้าวัดก็คือคนที่มีความทุกข์มีปัญหา พูดดีๆนะคะอาจารย์ ยังกับว่าตัวเองไม่เคยมีความทุกข์อย่างนั้นแหละ สตรีวัยกลางคนพูดขึ้นอย่างรู้สึกหมั่นไส้เต็มประดา ฉันไม่เคยมีความทุกข์จริงๆนะนะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยรู้ว่าความทุกข์มันเป็นยังไง นี่ฉันพูดจริงๆนะ ไม่ได้พูดยกตนข่มท่านแต่ประการใด คนไม่รู้จักความทุกข์ว่า สงสัยว่าคงจะมีคนเดียวในโลก สตรีนั้นพูดประชด อันนั้นฉันไม่รู้ รู้แต่ว่าตัวเองโชคดี พ่อดีแม่ดี ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงดีหมด และฉันก็มีความสุขมาก เอาเถอะ สักวันหนึ่งก็จะรู้ว่าความทุกข์มันเป็นยังไง คนอย่างอาจารย์นี่ต้องจัดอยู่ในประเภท ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่จริงหรอกนะบ้านฉันอยู่ติดกับร้านขายโลงศพฉันเห็นโลงศพทุกวันแต่ไม่ยักกะหลั่งน้ำตา แล้วน้าจะมาว่าฉันเป็นคนประเภทนั้นได้ยังไง อาจารย์สาวโต้สตรีนั้น โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง หากไม่รู้ว่าจะโต้ตอบว่ากระไร จึงได้ปลอบใจตัวเองว่า อย่าไปเถียงกับเขาเลย เขานั่นจบปริญญา ส่วนตัวข้าแค่ป สี่ แม้อาจารย์เห็นกุฏิอาตมาเป็นสนามโต้วาทีไปเสียแล้ว ท่านเจ้าของกุฏิต่อว่าต่อขานด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ก็ยังดีกว่าเห็นเป็นสนามมวยใช่ไหมคะ อาจารย์สาวถามยิ้มยิ้มเช่นกัน ดูเถอะกับพระกับเจ้าก็ยังไม่ยอมลดละ แบบนี้เป็นอาจารย์ได้ยังไง น่าสงสารลูกศิษย์จริงๆคนจบป สี่พูดกระทบกระเทียบ ถึงว่าสิน้าน่าจะไปเป็นอาจารย์แทนฉันนะ พี่ยุพาพรว่าดีไหม ให้น้าคนเนี้ยไปเป็นอาจารย์แทนหนูดีไหม คนจบปริญญาตรีตั้งใจยั่วคนจบป สี่ ขอโทษนะครับ คุณสามคนเสร็จธุระหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วก็เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้าบ้าง บุรุษหนึ่งพูดขึ้นอย่างเหลืออด นึกหมั่นไส้แม่สาวนี่ตั้งแต่แรกแล้ว ท่านพระครูเห็นว่าอาจารย์สาวสามคนนี้จะต้องถูกคนอื่นๆว่าอีก หากพวกหล่อนยังขืนต่อปากต่อคำกับท่านอยู่ จึงบอกพวกหล่อนว่า เสร็จธุระแล้วใช่ไหม แล้วนี่จะกลับกันยังไง หนูขับรถมาค่ะ อาจารย์กุณฑีตอบ หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบปัญหาของหนูเลย อาจารย์กวินสยาพอ ก็ให้ไปสวดมนต์ไงสวดมนต์มากๆแล้วก็จะเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้เองเอาเถอะไปลองทำดู ได้ผลยังไงค่อยมาบอกทีหลัง ท่านออกอุบายให้อาจารย์สาวมาวัดอีก พี่ไม่มาเป็นเพื่อนเธออีกแล้วนะ คนไม่ชอบเข้าวัดบอก ไม่เป็นไร มากับพี่ก็ได้ อาจารย์ยุพาพรเอื้อเฟื้อ คนทั้งสามจึงกราบท่านพระครูสามครั้งและลุกออกไป ท่ามกลางความรู้สึกโล่งอกโล่งใจของบรรดาผู้ที่มีความทุกข์ทั้งหลาย หลวงพ่อครับ ผมรู้สึกสงสารนักศึกษาวิทยาลัยครูแห่งนั้นเหลือเกิน ที่มีอาจารย์ปัญญานิ่มๆอย่างนี้ แค่ทำครกแตกก็มีปัญหา ไม่รู้เป็นอาจารย์ได้ยังไง บุรุษผู้มีนิสัยชอบหมั่นไส้ผู้อื่นพูดขึ้น แต่ถึงอย่างไรโยมก็อย่าไปเหมาเอาว่าอาจารย์วิทยาลัยครูจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ เพราะคนที่เขาปฏิบัติกรรมฐาน เขาก็ไม่เป็นอย่างนี้ พูดก็พูดเถอะ บางคนเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย เรียนจบด็อกเตอร์มาจากเมืองนอกเมืองนา ก็ยังมาให้ช่วยแก้ปัญหา ตัวเองจบด็อกเตอร์ แต่แก้ปัญหาไม่ได้ ต้องมาให้คนจบป สี่แก้ให้ คนประเภทเนี้ยเขาเรียกว่า ความรู้ท่วมตัวเอาหัวไม่รอด ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดครับ หลวงพ่อ บุรุษนั้นแย้ง ท่านพระครูจึงแก้ว่า ก็มันเหมือนกันนั่นแหละโยม การศึกษาสมัยนี้ทำให้คนเป็นก้านไม้ขีด คือหัวโต แต่ตัวลีบ ก็เลยไปไม่ไหว โยมสังเกตไหม เดี๋ยวนี้โรงเรียนน่ะ เขาไม่ได้สอนเด็กสวดมนต์กันแล้ว สมัยที่อาตมาเป็นนักเรียนนะ ครูเขาให้สวดมนต์ทุกวัน เด็กสมัยก่อนจึงสวดมนต์เป็น สมัยนี้ครูเองก็ยังสวดไม่เป็น นับประสาอะไรกับเด็กนักเรียน โยมว่าจริงไหม จริงครับ ทั้งครูและอาจารย์สวดมนต์ไม่เป็น นักเรียนนักศึกษาก็เลยดำเนินรอยตาม ผมว่าถ้าขืนปล่อยไว้ ไม่รีบแก้ไข บ้านเมืองก็จะไปไม่รอดนะครับ บุรุษนั้นแสดงความคิดเห็น อาตมาว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้กันดีกว่า เพราะยิ่งพูดมันก็ยิ่งเครียด เอาเถอะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ขอให้เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะโยมนะ ครับหลวงพ่อ ประเทศไทยไม่ใช่ของเราคนเดียวจริงไหมครับ ก็คงจริงมั้ง เอาเถอะโยม อยากจะคิดอย่างนั้นก็ตามใจ เรื่องความคิดมันห้ามกันไม่ได้ เอาละ ทีนี้ใครมีอะไรก็ว่าไป สตรีวัยกลางคนคลานเข้ามาหา กราบสามครั้ง แล้วรายงานว่า หลวงพ่อจ๊ะ ลูกสาวฉันหนีตามผู้ชายไป พ่อบ้านเขาโกรธมาก เขาวางแผนจะฆ่าลูกเขย ฉันห้ามก็ไม่เชื่อ จะทำยังไงดีจ๊ะ ไปบอกเขาเลยว่า ถ้าฆ่าติดคุกแน่ หลวงพ่อบอกว่าติดคุกแน่นอน แล้วตายไปก็ต้องตกนรกอีกด้วย จะไปฆ่าเขาทำไม ก็มันทำให้เสียชื่อ เสียศักดิ์ศรีนะจ๊ะหลวงพ่อ เขาบอกมันเหยียบจมูกกันแบบนี้ เขายอมไม่ได้ ลูกสาวฉันมันก็ไม่ดี เท่าแก่โรงสีมาขอมันก็ไม่เอา ไปเอาไอ้คนจนๆมาทำผัว คนพูดเครียดแค้น อ้าว ก็เขามาขอแล้วไม่ให้เขานี่นา ไปดูถูกดูแคลนว่าเขายากจนข้นแค้นเอาเถอะ อย่าไปรังเกียจละงอนเขาเลย ถึงเขาจะจนเขาก็เป็นคนดี โยมเชื่ออาตมาสักครั้งนะ แล้วก็กลับไปบอกพ่อบ้านว่ายังไงยังไงก็อย่าไปคิดพลากผัวพรากเมียเขา มันบาปกรรมเปล่าๆเชื่อประเทศไทยเถอะ แต่พ่อบ้านเขาอยากให้มันแต่งกับเท่าแก่โรงสีนี่จ้าหลวงพ่อ แต่งได้ยังไงเขามีลูกมีเมียแล้ว โยมอยากให้ลูกไปเป็นเมียน้อยเขาหรือ เป็นเมียหลวงดีๆอยู่แล้วเรื่องอะไรจะให้เขาเป็นเมียน้อย ท่านพูดไปตามที่เห็นหนอรายงาน แต่เมียเขาหนีตามชู้ไปแล้วนะจ้าหลวงพ่อ หนีไปกับชู้ คือเป็นทนายความ ท่านเจ้าของกุฏิช่วยพูดอีกว่า แล้วทนายความก็มีลูกมีเมียแล้ว น่าสมเพชนะโยม ผู้หญิงหลงตัวผู้ชายข้างผู้ชายหลงเงินผู้หญิงอาตมาเห็นกฎแห่งกรรมของคนคู่นี้แล้ว น่าสงสารจริงๆแต่ก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เขาทำของเขาเองเอาละเรื่องลูกสาวของโยมนั้นน่ะ เขาได้คู่ดีแล้ว ถ้าไปได้กับเท่าแก่ก็อยู่กันไม่ยืดแล้วก็ต้องไป ดูถูกดูแคลนว่าลูกเขยจนอีกห้าปีเขาจะรวย รวยกว่าเท่าแก่โรงสีเสียอีก โยมสบายใจได้ กลับไปบอกพ่อบ้านเขาอย่างนี้นะ จ้ะหลวงพ่อ ฉันสบายใจขึ้นมาเป็นกองไม่เสียแรงที่อุตส่าห์มาหา โยมมาจากไหนล่ะ จากโคกสำโรงจ้ะหลวงพ่อ รู้จักคนชื่อจุกหรือเปล่า จุกที่อยู่ตลาดโคกสำโรงน่ะ เห็นเขาว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ท่านถามถึงคนที่เป็นหลานสะใภ้ รู้จักดีจ้ะหลวงพ่ออีนางเนี่ยมันขี้เหนียวอย่าบอกใคร ขนาดถูกหวยตั้งห้าแสนมันซื้อรองเท้าไปฝากหลวงน้ามันคู่เดียวเอง อย่างนั้นหรือ ท่านเจ้าของกุฏิรับทราบ คงไม่จำเป็นต้องบอกหรอกนะ ว่าหลวงน้าอีนางเนี่ย ก็คือตัวท่านนั่นเอง แค่คนสุดท้ายกลับไปเมื่อเวลาสองทุ่มท่านพระครูเรียกนายสมชายขึ้นมาสั่งการว่า พรุ่งนี้ตีสี่เธอไปตลาดกับแม่ครัวเขา ไปซื้อของมาเตรียมทำบุญเลี้ยงพระ คุณหญิงเขาจะมาเลี้ยงเพล แล้วก็ช่วยซื้อผ้าไตรมาให้ชั้นหนึ่งสำรับด้วย เลือกเอาที่เนื้อดีที่สุดนะ ไปสิ ไปบอกแม่ครัวเขาไว้ก่อน พรุ่งนี้จะได้ไม่ยุ่ง นายสมชายลุกออกไปแล้ว ท่านเจ้าของกุฏิจึงพูดกับอาจารย์ชิดว่า เจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาทวงอีกรายแล้ว คราวนี้หลวงพ่อจะเป็นอะไรอีกล่ะครับ คนสูงอายุถามอย่างเป็นห่วง ไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ต้องเสียเงิน พรุ่งนี้คนขายก๋วยเตี๋ยวเขาจะเอาลูกชายมาฝาก อาตมาจะให้เขาบวชเณร แล้วก็ปฏิบัติกรรมฐานสักเดือนสองเดือน เขาก็จะรู้ดีรู้ชั่ว แล้วก็จะกลับไปเรียนหนังสืออย่างเดิม อาตมาก็จะได้ใช้หนี้คนขายก๋วยเตี๋ยว โยมอยากรู้ไหมว่าหนี้อะไร หนี้อะไรครับ บุรุษวัยหกสิบถาม หนี้ค่าก๋วยเตี๋ยว อาตมาโกงค่าก๋วยเตี๋ยวแกทุกวัน วิธีโกงก็คือย่องไปขโมยเงินทางด้านหลังของแก แล้วก็เอามาซื้อทางด้านหน้า แกยืนผัดก๋วยเตี๋ยวเย้งๆ พอใครซื้อแกแกเอาเงินเหวี่ยงลงไปในตะกร้า ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะด้านหลังแก อาตมาก็กินก๋วยเตี๋ยวฟรีทุกวัน แถมบางวันยังหยิบเงินเกินเป็นค่าน้ำแข็งใสอีกด้วย คนเล่าหัวเราะ เคยถูกจับได้บ้างไหมครับ คนฟังถาม ไม่เคย ตอบอย่างภาคภูมิใจในความเก่งกาจของตน มือชั้นนี้แล้ว ให้ถูกจับได้ก็เสียชื่อหมด อาตมาเป็นคนดวงดีนะ ดวงทำบาปขึ้น เรื่องถูกจับได้นั้นไม่ต้องพูดถึง